สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม ยันต์เกราะเพชร ตำรับหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ยันต์เกราะเพชรหลวงพ่อปานนะครับ เป็นละยันต์ตามรูปนี้นะครับ หลวงพ่อปาน ท่านได้ศึกษา มาจากตำราพระร่วง เมืองสวรรคโลก สมัยท่านยังทรงขันอยู่ ท่านจะทำพิธีเป่ายันต์เกราะเพชร ให้แก่ลูกศิษย์ เช่นขึ้น5 ค่ำ วันเสาร์ หรือเรียกอีกอย่างว่าเสาห้านั่นเอง ลูกศิษย์และประชาชน จะมากันแน่นศาลาวัด เพื่อมาเป่ายันต์เกราะเพชร คุณสมบัติของยันต์เกราะเพชร จะป้องกันการกลั่นแกล้ง จากวิชาทางไสยศาสตร์ กันการกระทำย่ำยี ยันต์นี้มีอานุภาพ สะท้อนกลับด้วย ย้อนหาตัวผู้กระทำ ผู้ที่รับการเป่ายันต์เกราะเพชรไป จะไม่ตายโหงอย่างเด็ดขาด จะไม่ตายจากสิ่ง หรือสัตว์มีพิษทุกชนิด จะปลอดภัยจากไสยศาสตร์ทั้งปวง ถ้าใครทำไสยศาสตร์ทุกประเภทใส่ จะสะท้อนกลับ ไปสู่ตัวผู้กระทำ ถ้ารับยันต์นี้ไปแล้ว รักษาไว้ได้ ไม่ทำผิดกฎ เมื่อตายไป เมื่อเผา จะมียันต์ติดที่กระดูก ถ้าเป็นผู้หญิงเป่ายันต์ไป ลูกชายคนหัวปี จะมียันต์ติดตามตัว เป็นลวดลายต่างๆกันไป บางคนหูดำ บางคนเป็นเหมือนปาน บางคนเป็นลายแตงไทย ติดตามตัวมา บางทีมีลักษณะเป็นอักขระ ตามผิวหนัง การรักษายันต์นี้ไว้นะครับ ต้องถือศีลห้าบริสุทธิ์ หรืออย่างน้อยต้องมีศีลสองข้อ คือห้ามกินเหล้า และห้ามลักทรัพย์ลักขโมยเด็ดขาด ในบรรดาศิษย์หลวงพ่อปาน แต่ละองค์ ก็มีความเชี่ยวชาญวิชาแตกต่างกันไป แต่ที่เชี่ยวชาญยันต์เกราะเพชร ก็ต้องยกให้หลวงพ่อเชิญ แห่งวัดโคกทอง อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านจะเชี่ยวชาญ และทำการเป่ายันต์เกราะเพชร ให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกปี สมัยหลวงพ่อเชิญมีชีวิตอยู่ ลูกศิษย์อีกหนึ่งองค์ของหลวงพ่อปาน ที่ทำการเป่ายันต์เกราะเพชร ก็จะเป็นพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ท่านก็มีการเป่ายันต์เกราะเพชร ให้ลูกศิษย์ในสมัยนั้น สมัยนั้นลูกศิษย์จะไปต่อคิวเป่ายันต์กัน เยอะมากนะครับ เต็มศาลาวัดเลยนะครับ เพราะพุทธคุณยันต์เกราะเพชร ป้องกันภัยได้หลายๆอย่างนะครับ และเป็นยันสะท้อนกลับด้วยนะครับ ใครทำสิ่งไม่ดีมาใส่ ยันต์เกราะเพชรจะสะท้อนกลับไปด้วยนะครับ ผู้มียันนี้ติดตามตัวนะครับ ไปไหนจะปลอดภัย จากไสยศาสตร์ทั้งปวง เป็นยันต์เกราะเพชรตำรับหลวงพ่อปานวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้ศึกษามาจากตำราพระร่วง เมืองสวรรคโลก วันนี้ก็พามาชม ยันต์เกราะเพชรเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ